สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นวันพีซเหมือนกันเห็นหน้าเล่นดีก็เลยโหลดมาเล่นนะฮะโอเคแถมมีภาษาไทยด้วยก็เลยโหลดมาดูนะครับผมน่าสนใจดีนะครับผมมาเริ่มกันเลยละกันนะฮะจัดไป กัปตันสามารถเกณฑ์เพื่อนลูกเรือได้มากมายในร้านเหล้าเลยเหรอโอเคกดไปเลยครับผม เจอกันในร้านเหล้าก็มาว่ะโอ้โหมีแต่เจอเนื้อคู่วันนี้เจอกัปตันกับลูกเรือครับผม อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นการที่ล็อกตัวละครนะครับโคบี้กับเออกีมันชื่ออะไรนะวีวีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอเควีวีถูกด้วยจัดไปครับผม แล้วก็จะมี rate สุ่มตู้มากมายนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากโหลดก็โหลดได้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งชื่อชื่อเออพิมพ์ชื่อไปในเพจตัวน่าจะขึ้นเลยแล้วกันเนาะประมาณนั้นแหละ การจัดทีมก็จะเป็นจัดได้ทั้งหมดเอ่อห้าตัวละครป่ะอ๋อสี่ตัวละครเหรอมั้งน่าจะสี่ตัวละครนะครับ ประมาณนั้นเป็นแนว turn-based นะครับ แล้วก็แล้วก็มีในเรื่องให้อ่านด้วยนะครับผม โอเคประมาณนั้นนะครับ มีประมาณนั้นเลย มีในเรื่องให้อ่านมากมายด้วย มีคูณสองด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีมุมกล้องใช่ไหมอันนี้ แล้วก็จะมี auto ด้วยนะครับผม แต่ถ้าไม่มี auto เราสามารถกด skill ได้ด้วย อ๋อ skill มี skill ulti ครับผม แล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงเพลงแล้วกันว่าลิขสิทธิ์แน่นอนเกมนี้ เออแล้วก็ ว่าเสียงเพลงนี้โดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับผม โอเค แล้วก็จะมี skill ไล่มากมายนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะเป็นภาษาไทยที่น่าสนใจตรงนี้แหละ มันอ่านง่ายดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี โอเค แล้วก็โจมตีมานะครับ เป็นแนว turn-based นะครับผม แล้วก็ทีมลูกเรือนะครับผม แต่ละตัวนะครับจะมีสายสนับสนุนด้วย สนับสนุนน่าจะเป็นตัวที่ไม่สามารถลงทีมได้ แต่จะเป็นตัวที่สามารถใช้ skill ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมมันคล้ายๆกับโซโรที่ใช้ skill ตอนนี้อยู่เลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในทีมนะครับ แต่ใช้ skill ได้ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีพวก ซี ซี ต่างๆในฝ่ายตรงข้ามด้วยเหรอน่าสนใจดีครับ น่าสนใจดีประมาณนี้ เนื้อเรื่องนะครับ น่าจะคล้ายๆกับเอ่อของอนิเมะเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เพราะว่าถ้าลิขสิทธิ์แท้น่าจะไม่เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์เป็นเกมอื่นนะครับ น่าจะเป็นเกมวันพีซไปเลยให้เขาเห็นชัดๆนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าจะเติมก็เติมอย่างมีสตินะครับ ถ้าเกมแนวนี้นะครับ ก็จะมีระบบ auto ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเอ่อแอนิเมชันให้ดูด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงปานกลางนะครับ แล้วก็จะมีเวลาบอกเลยนะครับ ว่าจะ skill ได้ตอนไหนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สับไปเลยครับผมโซโรเก่งโกงที่สุดในเกมอยู่แล้วประมาณนั้นนะฮะ ไม่มีอะไรมาก นี่ไง แล้วก็ได้คัมภีร์มาด้วยครับผม คัมภีร์น่าจะเป็นการที่ up level มากกว่านะครับ แล้วก็จะมีพอเล่นด่านไปสองด่านนะครับ จะมีชื่อให้ใส่แล้วครับผม ก็คือใส่ชื่อเอาง่ายๆเถอะใส่ชื่อตัวละครแล้วกันเนาะ ประมาณนั้นผมใส่ไปก่อน โอเค น่าจะมาทำคลิปให้ดูเล่นๆก่อนนะครับผม มีระดับถึงระดับ S นะครับผม ประมาณนี้ เปิดเมืองใหม่ไปที่เรียบร้อยครับผม เมือง Orange นะครับผม Orange Orange สิ แล้วก็ลูกเรือนะครับผม เป็นการอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับผม คล้ายๆกับเกมบีดเลยก็ว่าได้นะครับผม อัปเกรดตัวละครนะจ๊ะ เห็นไหมอัปเกรดไปเรื่อยเลยจ้า นี่ครับผม ปั๊บได้ stat ต่างๆนะครับบนหัวนี้เลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนเราก็จะมาเล่นพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะเราก็ไม่รู้อะไรมากมายนะครับเราก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับ นี่ผมมันก็จะมีเกรดเพิ่มนะครับเห็นไหมถ้าเป็นตัวละครพวกนี้มันจะมีเกรดเพิ่มนะครับไอสัตว์สายสนับสนุนน่ะมันจะไม่เหมือนกับไอตัวละครที่อยู่ในในสนามประมาณนี้นะครับมันจะต่างกันนะแล้วก็จะมีแชทให้พูดคุยกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้อะไรนะอันนี้จะเป็นแบบอ๋อ buff ต่างๆแล้วก็ debuff ต่างๆของทีมนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามของเราอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะอู้มี buff เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็จะมีแจกเพชรด้วยน่าจะเพชรนี้น่าจะเอาไปสุ่มได้แล้วก็ไปซื้อของต่างๆได้ในเอ่อฟังก์ชันของในเกมนะครับประมาณนี้ และรู้สึกว่าตัวละครสาย sup ต่างๆนะครับสายสนับสนุนอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามเนื้อเรื่องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะตอนนี้อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นนามิซะงั้นอ่ะเออก็เลยรู้สึกงงๆกับเกมนี้เหมือนกันอาจจะเป็นสนับสนุนได้บางเอ่อในเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับต้องดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับหรืออาจจะใส่ในตัวละครถ้าตัวละครเรามีเยอะแล้วก็อาจจะมาใส่ได้หรือเปล่าถ้าชนะได้อุโซฟรีๆสามสิบเศษด้วยนะครับได้ตัวละครง่ายจังวะอัพไปแล้วก็เลื่อนขั้นไปเลยครับผม โอเคจริงๆด้วยครับผมเลื่อนจากสีขาวเป็นสีเขียวแล้วน่าจะเป็นสีเขียวไปสีฟ้าสีฟ้าไปสีม่วงอะไรประมาณนั้นอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ได้แต้มทักษะมาหนึ่งนะครับแต้มทักษะสามารถอัพ skill ได้นะจ๊ะนี่ครับผมประมาณนี้เลยยึบ ค่า status ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมประมาณนี้ แล้วพูดประมาณนี้มากี่คำแล้ววะ โอเคครับผมนี่ครับหน้าตารูปแบบเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมีภารกิจรายวันให้ทำนะครับผมแล้วก็ภารกิจแบบว่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับความสำเร็จต่างๆนะครับแล้วก็ภารกิจอะไรนะอันนี้ภารกิจแบบว่าเหมือนแบบเกมแบบภารกิจผู้เล่นใหม่อ่ะเข้าใจง่ายเลยกันเนาะ แล้วก็ไกด์เหรออันนี้คือไกด์การสอนเล่นด้วยว่ะยัดขี้มีไกด์สอนเล่นด้วยนะครับผม การจัดอันดับนะครับผมตอนนี้อยู่เวลสามสองเวลยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วพวกนี้มีหมดเลยนะครับผม น่าจะเออมีถึงตัวระดับตัว S นะครับผมประมาณนี้แล้วก็มีเปลี่ยนดาวด้วยเหรอมีดาวสีเขียวดาวสีม่วงด้วยทุกคนเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจเกมนี้นะครับแล้วก็จะมี top หลายอย่างมากเลยนะครับมีนักสู้มีพลังนะครับผมแล้วก็ top โจรสลัดด้วยนะแล้วก็สมาคมต่างๆด้วยนะครับ อืมแล้วก็จดหมายเหรอจดหมายนี่จะเป็นแบบพวกแบบต่างๆนะครับผมที่จะมารับนะฮะโซเชียล Facebook ให้ติดตามนะครับตอนนี้ rate ของในเกมนะครับก็จะเป็นตัว S นะครับผมประมาณนี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่ตู้นะครับมีเกณฑ์ธรรมดานะครับผมแล้วก็เกณฑ์สัตว์ประหลาดด้วยยัดขี้ แล้วจะมีเกณฑ์ลูกเรือนะครับผมการันตีระดับ S เลยเหรอ S เพิ่มเหรอคือยังไงอ๋อถ้าโชคเต็มนะครับจะได้ตัว S ฟรีๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เกมเปิดใหม่นะครับผมก็จะมีลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เครดิตร้านเหล้าสองเท่านะครับประมาณนี้นะจ๊ะ และร้านค้าสามารถดูได้ตอนเลเวลห้านะจ๊ะประมาณนี้แล้วก็หนึ่ง เอส ซี คืออะไรเอ่ยอ๋อนี่จะเป็นเติมเงินครั้งแรกก็ว่าได้นะครับเติมสามสิบกว่าบาทได้โซโรไปในครอบครองเลยนะครับ แล้วก็จะได้ดาบโซโลนะครับเติมประมาณน่าจะห้าหกร้อยแหละครับผมอันนี้น่าจะหลายพันอยู่นะครับได้กระเป๋ามานะครับแล้วก็สัตว์เหรอกัปตันลูกโอ้ได้ตัวละครเนี่ย S หนึ่งตัวละครไปเลยคุ้มๆนะฮะ แล้วก็ดิวพิเศษนะครับผมก็จะมี quest ต่างๆให้มาทำกันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเติมเงินมากมายเลยนะครับผม ก็มันยังไม่ใช่เกมลิขสิทธิ์แท้นะครับผมก็เออเติมอย่างมีสติแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูตรงนี้ได้นะครับผมของแจกฟรีๆนะครับผม ของรางวัลเซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะครับนี่ครับผมมีแจกเยอะแยะมากมายนะครับผมกองหนุนรางเงินรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับผมอย่าลืมมาทำกันได้นะฮะนี่ครับผมแตะรับได้ด้วยหนึ่งร้อยเครดิตฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะไปแลกได้ตอนเลเวลห้านะครับประมาณนี้นะมี Battle Pass ด้วยทุกคนอย่างเท่ <laughs> แล้วก็ได้จินไปฟรีๆนะครับผมตัวระดับ S นะครับประมาณนี้ รางวัล login นะครับผมได้นามิได้คุมะเหรอได้นิโคโรบินนะครับผมประมาณนี้นะครับเอ้ยลุงมาคุมะสองตัวเลยเหรอ ประมาณนั้น แล้วก็โอ้การทำ quest ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะได้ของพวกนี้เลยนะครับ ได้ตัวละครเซนโทมารุระดับ S นะครับผมสายสนับสนุนนะครับก็เกมนี้ไม่น่าไม่ต้องเติมก็น่าจะอยู่ได้นะครับเพราะเกมแจกเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ฟรีตาเหี่ยวด้วยครับผม โอ้ไหนฟรีจริงๆหรือเปล่าเราเนี่ยหรือว่าโกหกฉัน อ๋อเกณฑ์พลสักห้าสิบครั้งนะครับผมแผนเดือนซื้อแพ็กการเติบโตนะครับผมก็ต้องทำพวกนี้แหละถึงจะได้นะครับผมถามว่าต้องเติมไหมก็ต้องเติมอยู่ดีจ้าประมาณนั้นเลยจ้าโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละคลิปก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับผมไม่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์เลยครับผมและกด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะจ๊ะ
Trapping out the bando. Fuck your squad.
I want a demonstration, and I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm